สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอก็นำเลขเสี่ยจวนนะคะ ล้านแตกเลยนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ห้า นะคะก็เข้าตรงๆนะคะ งวดนี้แอดมินก็เลยเอามาฝากแฟน เอฟ ซี ทางช่องเช่นเดิมนะคะ อ่าสำหรับตัวเลขนะคะแอดมินก็ถามเสี่ยจวนนะคะว่าความมั่นใจเยอะหรือเปล่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เสี่ยจวนบอกว่า ความมั่นใจเยอะกว่า งวดที่ผ่านมานะคะ ย้ำนะคะว่าเสี่ยจวนบอกว่างวดนี้ มั่นใจมากกว่างวดที่ผ่านมานะคะ อาสำหรับตัวเลขเสี่ยจวนเนาะแอดมินเอกก็เอามาลง บ่อยนะคะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถย้อนไปหาดูได้นะคะ พอพักหลังนะคะเสี่ยจวนให้ตัวเลขมาเยอะแอดมินก็ เลยไม่เอามาลงนะคะ อ่างวดนี้นะคะ เสี่ยจวนให้มาเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียว หางเดียวนะคะ แอดมินก็เลยเอามาให้อ่า ลงให้แฟนๆดูนะคะ อ่าเป็นแนวทางนะคะ อ่าสำหรับทะเบียนรถอ่าเสี่ยจวนนะคะแอดมินก็ อ่าลงผิดนะคะก็ทะเบียนรถอ่าเบนซ์นะคะป้ายแดงเลยนะคะ อันนี้เสี่ยจวนเขาก็ซื้อนะคะอ่า อ่าทะเบียนรถนะคะเก้าหนึ่งสองหนึ่งนะคะ อ่าที่แอดมินเขียนว่าสองเก้าแอดมินเขียนผิดนะคะก็ขออภัยนะคะ ย้ำนะคะทะเบียนรถ เก้าหนึ่งสองหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับทะเบียนรถเสี่ยจวนนะคะแอดมินก็เอามาให้แฟน เอฟ ซี ดูนะคะถ้าถูกใจนะคะก็จัดนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านได้นะคะก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับทะเบียนรถนะคะ แอดมินแอดมินก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเสี่ยจวนนะคะก็ จัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถป้ายแดง รถทะเบียนรถเบนซ์ป้ายแดงของแกนะคะแกก็จัดเต็มนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามานะคะแอดมินเอก็ขอคนละแชร์คนละไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะคะแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะแอดมินก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเนาะ อ่าสำหรับอ่า อ่ากดติดตามแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปแตะที่รูปกระดิ่งนะคะ เวลาแอดมินลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่ เสี่ยจวนฝันนะคะ เสี่ยจวนฝันว่ามีเด็กผู้ชายนะคะสองคน เอา มาหานะคะ แล้วก็ขึ้นบนรถเบนซ์พอขึ้นจากขึ้นรถเบนซ์เสร็จนะคะ ก็ไปขึ้นบนต้นไม้นะคะ เก็บผลไม้เอาเงินให้เสี่ยจวนเยอะแยะเลยนะคะ เสี่ยจวนบอกว่า ถ้าฝันแบบนี้นะคะ ถูกแน่นอนนะคะ แล้วเด็กก็ตะโกนบอกมานะคะว่า หนึ่งเก้าสามนะคะ ย้ำนะคะว่าหนึ่งเก้าสามนะคะ เสี่ยจวนให้หนึ่งเก้าสามกับสองตัวนะคะเก้าสามหนึ่งเก้านะคะ แต่แอดมินเพิ่มให้เป็นหนึ่งสามด้วยนะคะ นี่เป็นตัวเลขที่เสี่ยจวนจดให้นะคะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านแอดมินก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ